โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
พี่เหงาไหม เหงาไหมตอนหนูไม่อยู่อ่ะ
เหงาไหมเหรอ เหงาครับ
เหงาเหรอคะ
ไม่เหงา แต่ไม่เหงามากครับ คิดถึงมากกว่า
กูจะเล่นมุกกูไม่เล่นละ หนูก็คิดถึงพี่เหมือนกัน คิดถึงมากๆเลยค่ะ พี่มานานหรือยังคะ
พี่มาตั้งแต่หกโมงครับ
หกโมง
เพราะว่า พี่จะมาทุกหกโมงครับ
หกโมงอะไรคะ หกโมงเย็นเหรอ
อะไรนะครับพี่ไม่ได้เมินนะครับพี่ไม่ได้เมินนะครับพี่ไม่ได้เมินครับ
หนูยังไม่พูดอะไรพี่เป็นไรเนี่ย
พี่ไม่ได้เมิน
หนูยังไม่ได้ว่าพี่มาหนูเลย
เป็นลุงง่อมอีก คือ
คะ
คือพี่ต้องมาตั้งแต่หกโมงแล้วครับเพราะว่า
ทุกครั้งเลยเหรอ
งานแก๊งรันแล้วครับใช่ครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ครับเช็คชื่อ
ทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่
อืม พี่ก็เหนื่อยแย่เลยเนี่ยคะแล้วหนูก็มาหลังเที่ยงคืน พี่ก็อยู่ดาวเลยอ่ะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
สู้ๆนะ
ขอบคุณครับ เมื่อกี้มัด มัดเซลอะครับพี่ก็เลยตอบมัดเนี่ยนู่น
เคียวว่า แซวอะไรคะ
ยิ้มทำไมมีแฟนเหรอ
พี่มาร์ค
ว่าไงเกล
สวัสดีค่ะ อุ้ย
เฮ้ครับ
พี่แซวพี่เสี่ยวเหรอคะ
ไม่พี่แซวตัวเองแบบว่าพี่เห็นเราสองคนอยู่ในข้อตรงนั้นเนี่ย แล้วพี่เห็นยืนจูจีอะไรอยู่ไม่รู้พี่ก็เลยถ่ายรูปไปแซวเขียวบอกว่า
อ๋อ คือ
ยิ้มทำไมมีแฟนเหรอ ก็คือแบบแซวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ยิ้มทำไมอะไรเงี้ยนี่ออกไหม
อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะ
เกลคิดถึงเขียวปะเนี่ยเขียวจะมีเวลาเปล่างานแก๊งเยอะขึ้นแล้วนะ
คิดถึงค่ะ หนูคิดถึงพี่เขียวตลอดเลย ขนาดดูต่างประเทศหนูยังคิดถึงพี่เขียวเลยค่ะ
อุ้ย
พี่เขียวคิดถึงหนูไหมคะ
คิดถึงครับ
นี่อยู่ตรงนี้หนูก็ยังคิดถึงพี่เขียวเลยค่ะ
เหมือนกันเลยครับ
เฮ้ย
พี่เหนื่อยเหรอคะ
ใช่ครับพี่เหนื่อย ขำทำไมมีแฟนเนาะ
พี่เขียว
ครับหนู
เคยเห็นหนูมีแฟนไหมคะ
หนมขายเลยหนม
อะไรนะครับ
พี่เคยเห็นหนูมีแฟนไหม
อ้าวคืออะไร
เคยเห็นไหมคะ
เองกดคลิกขวาคลิกขวาที่วัดพับอะ
คืออะไร
ใช่ขาย
หนูถามไหมคะ
ไม่เคยครับ ทำไมอ่ะทำไมหนูถามเงี้ย
พี่กระเป๋าสองหนึ่งเจ็ดสี่
มุกมันบอกว่าอะไรเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านมุกแป๊บ
ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ไม่เคยครับ
ถ้าไม่เคยก็มาเป็นแฟนหนูสิ
เฮ้ย เอ็งมาช้าดิพี่รอนานจัดเลย ไม่เป็นไรเก็บไว้เลยทางนั้นอะเอาไว้เอาเก็บไว้หมดนั่นอะ thank you หนมเจอกัน
พี่ แต่นี่ไม่ได้เป็นอยู่หรอ
ฮะ อะไรนะ พี่พูดอะไร
เป็นครับ
เป็น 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 เป็นไรคะ
เป็น เป็นแฟนครับ หนูมีคนแอบมอง
ใครแอบมองคะ
มัด
ไหนอ่ะ
เราไปถามเรื่องคอกมัดกันไหม ว่ามีกี่คอก
ข้อ ข้อ
ได้
อันนี้ อันนี้เป็นแฟนแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วครับ มีก็เรียกอะไรก็ได้สิ ที่รักเรียกได้ไหม
ไหนเรียกสิคะ
อยากให้เรียกว่าอะไรครับ
ที่รักไงคะ
เมื่อกี้ไง
เรียกสิคะ
ที่รัก
คะที่รัก
อยากโดนจุ๊บอ่ะ
อ๋อ จะโดนจุ๊บเหรอ เอาแก้มไหนดีคะ
ซ้ายขวา
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเหรอ
จะได้เท่ากัน
อืม อีกข้างหนึ่ง อืม แถม แถมด้วย พี่จุ๊บหนูบ้าง ไหน ขอบ้าง เอาซ้ายขวา
พี่จุ๊บไม่เป็นนะครับ
จุ๊บเป็น บ้านหนูสอน
หนูสอนพี่หน่อยครับ
ก็แค่จุ๊บ เหมือนที่พี่จุ๊บหนูไงคะก่อนนอนอ่ะ
ไหนสอนพี่หน่อยครับ
เอาก่อนนอนที่พี่จุ๊บหนูอะคะ
พี่ทำไม่เป็นนะครับ
แบบที่หนูทำเมื่อกี้ไหมคะ
มันต้องมีท่าด้วยไหม
มีด้วยค่ะ
ทำไงอะครับ
ท่า สองหนึ่งสามค่ะ จุ๊บด้วยสิคะ
ทำไม่เป็นนะครับ
เหมือนที่หนูทำไง
เมื่อกี้แค่ดม
ดอม
แล้วจมูกแตะ
ไหนจุ๊บ จุ๊บก่อน จุ๊บเลย
อืม
อีกข้าง
ข้างด้วยเหรอครับ
ค่ะ
หนูจุ๊บเก่งจัง อืม
อืม โอเคค่ะ
ทำไมต้องตอกตะปูด้วยอะครับ พี่เริ่มชอบแล้วอะท่านี้
ฮะ ถ้าตอกตะปูเราก็ต้องจุ๊บด้วย
ไหนหนูหนูลอง
จุ๊บด้วย
ไหนหนูลองจุ๊บ
อืม เห็นไหมคะ อืม อืม เอาอีกไหมคะ
เอาอีกครับพี่ทำไม่เป็นเลยครับ
อืม เอาอีกไหมคะ
เอาอีกครับ
เอาอีกเหรอคะ อืม อืม พอยังคะ อืม อืม อืม
พอพอแล้วครับเดี๋ยวหนูเหนื่อย คุ้มเลยเอ้ย
ฮะ
พี่คิดดังไปเหรอ
อะไรคุ้มๆนะคะ
พี่แค่คิดเองนะ
เหรอคะ
ใช่ครับหนูได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินค่ะ สงสัยคิดดัง
คิดดังไปหน่อย โถพี่ต้อง
หืม ต้อง ต้องอะไรคะ
พี่มีอะไรจะบอกครับ
ว่าไงคะ
พี่ต้อง
อืม พี่ไปไหน พี่เขียว
หนูก็โดนนะครับ
พี่จะไปไหน
พี่ว่าพี่ต้อง
พี่ต้องอะไรคะ พี่พูดสิ พูดหน่อย พูด พูด ไม่ต้องพูดก็ได้ไปแล้ว
พี่ต้องไปกินชาไข่มุกครับ พี่ขอโทษครับ
กวนส้นตีนไม่หยุด